มากับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นรถ High-end นิดนึงครับ เป็น Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับ รุ่น High-end ใครมีไว้ครอบครองคือเป็นรถของผู้นำนะครับ ขับไม่คุ้มต้องจ้างคนขับนะครับ รุ่นนี้เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหรูหราหมาเห่านะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่ม อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ถ้าหายหมดราคาตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะเป็นรถระดับ S Class นะครับ ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบเราจะมีการทดสอบรีโมทนะครับ พร้อมระบบสตาร์ทล็อกพร้อมระบบสตาร์ทให้ลูกค้าก่อนทุกครั้งมา มาเข้ามาครับรถเป็นรีโมทเดิมนะครับ อ่ากดนะครับล็อก นะครับ กดล็อกโอเค มารีโมทใหม่ตามใกล้ๆหน่อยครับรีโมทใหม่นะครับอ่าล็อก กดล็อกอ่าอ่า test ฝากระโปรงท้ายนิดนึงกดค้างไว้ห้าวินะครับเร่งวิ่งปุ๊บขึ้นเลย กดตัวนี้นะครับ เรียบร้อยมา test สตาร์ทกัน นะครับ test สตาร์ทกันก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยเหยียบเบรกดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับตัวนี้เกียร์บนพวงมาลัยนะครับ ไอ จี on นะครับเรียบร้อย เครื่องจะสตาร์ทยากนิดนึงครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ก็ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับตัว ซี ดี ไอ นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างหายากนะครับ ซี ดี ไอ สองสองหนึ่ง นะครับ S Class นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับตัวนี้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ ช่างกุญแจชินมีรถ mobile support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทั้งในและนอกสถานที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ มอเตอร์ไซค์ตู้เซฟ ทุกอย่างเป็นอยู่ที่เรา One Stop Service ขอบคุณครับ